สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจกสูตรสอนวิธีทำกาแฟคาปูชิโน่เย็นให้ดูกันนะครับ มีส่วนผสมและทำยังไงมาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเรากรองน้ำกาแฟออกมาให้ได้ 2 ออนซ์นะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มปรุงเลยนะครับ เราใส่น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน หรือว่าให้ครีมเทียมของเราละลายนะครับ ต่อไปเราก็มาปรุงเพิ่มเลยนะครับ เราใส่นมข้นหวานไป 20 ml นะครับ ท่านไหนที่ชอบหวานมากหรือว่าหวานน้อยก็ลดนมข้นหวานหรือว่าเพิ่มได้นะครับ หลังจากนั้นก็มาปรุงต่อเลยนะครับ เราใส่นมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นเราใส่ไป 30 ml นะครับ เพื่อเพิ่มความหอมและความมันให้กาแฟของเรานะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ปริมาณสุทธิก็จะอยู่ที่ 4 ออนซ์นะครับ กับเมนูคาปูชิโน่เย็นนะครับ ระหว่างนั้นเราก็มาเตรียมแก้วเลยนะครับ วันนี้เราใช้แก้ว 16 ออนซ์นะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ ตักน้ำแข็งให้พูนแก้วเลยนะครับ สูตรนี้สามารถทำตามหรือปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนกับเมนูคาปูชิโน่เย็นหรือว่าเมนูกาแฟนะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มเทได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ หอมๆ สีสันสวยงามเข้มข้นน่ากินมากๆเลยครับ เมนูนี้ หลังจากนั้นเราก็มาตบท้ายด้วยฟองนมนะครับ ฟองนมแบบนุ่มๆเลยนะครับ ฟองนมนี่เราสตีมนะครับ อันนี้คือเมนูคาปูชิโน่เย็นนะครับ สูตรนี้สามารถทำตามหรือปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนทำง่ายๆนะครับ เมล็ดกาแฟเราใช้เมล็ดกาแฟแท้นะครับ กับเมนูนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ตบท้ายด้วยผงซินนามอนโรยข้างบนนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ กับเมนูคาปูชิโน่เย็นนะครับ น่ากินมากๆเลยครับ สามารถทำตามหรือปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ น่ากินมากๆ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ว้าว